ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เกม Auto Chess มีปรับสมดุลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้แล้วกันนะครับ มี buff อะไรบ้าง nerf อะไรบ้างนะครับ buff ที่1เลยนะครับ Red Fox เวลาเขาแทงนะครับ จะขยายความกว้างเนี่ยเป็น 200 นะครับ จาก 180 นั่นเองนะครับ ก็คือจะโดนได้เยอะขึ้นนั่นเอง ส่วน Shining Assassin นะครับ ก็จะเพิ่มเวลามีโล่นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นเป็นจาก 40 เป็น 5 นะครับ 60 เป็น 70 นะครับ 80 เป็น 90 นะครับ ตามเลเวลไปนะครับ ส่วนน้ำนะครับ ตัวน้ำนี้ก็เวลาสไลด์นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 170 เป็น 180 อันนี้คือ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะครับตามนี้นะครับโอ้อันนี้ 500เลยนะครับ 3 ดาว แล้วก็มีเผ่า Greater นะครับ ตอนที่มีโซ่นะครับ ก็จะมี damage เพิ่มนะครับ จาก 50 เป็น 100 เลยนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าใครเล่น Greater นะครับ ก็จะมี damage เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องนั่นเอง <laughs> ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแรดนะครับ หรือฮอนนะครับ หรือว่าเสานั่นเองครับ อันเสานี้เขาจะมีเวลาตีก็จะมีปลดอาวุธด้วยนะครับ ก็จาก 1 วิเป็น 1.5 วินั่นเอง ซึ่งน่าจะดีขึ้นนะครับ เวลาตีเขาจะตีไม่โดนอย่างเงี้ยครับ เหมือนปลดอาวุธประมาณนี้ครับ เอาไว้สู้กับพวก assassin พวกสายตีพวก carry ต่างๆนะครับ เอาเสาลงล่อ เอาเสาล่อนั่นเองนะครับ มาดูต่อไปเผ่าพีชนะครับเผ่าอ๋อ2หรอไม่ใช่4อ่ะเนี่ย โอเคเข้าใจผิด2นะครับ ก็จะมี HP จาก 5 ไป 6 เลยนะครับสำหรับ 2 ถ้าใครเก็บล้อ stack นะครับ แล้วใช้พีท2ในตอนแรกเนี่ยเขาก็เฉลี่ยจาก 1-5 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น 1-6 แล้วนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ 6 SP ต่อ 1 ขวดนั่นเองนะครับ มาดูอันสุดท้ายของ buff นะครับ ก็คือเผ่าขนนก ขนนก 6 นะครับ ก็จะเพิ่มหลบหลีก 48% เป็น 51% นะครับ ก็จะเพิ่มมาเหมือนจะ <laughs> เอากลับมาที่เดิมหรือเปล่านะครับ ส่วนที่ไม่ใช่เผ่าขนนกก็จะ 25% เป็น 30% นะครับ ประมาณนี้นะครับผมไปดู nerf นะครับต่อไป snipe โดนแน่นอนครับ snipe รัวเกินไปนะครับ ต้อง nerf จากความไวตี1นะครับเป็น 1.2 นั่นเองนะครับ ก็ผมไปลองดูแล้วก็ยังใช้ได้นะครับ snipe แต่เพียงแค่ว่ามันสมดุลขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะตอนที่เป็น1เนี่ยมันรัวเกินไปนะ ก็ยังเล่นได้ถือว่ายังเล่นได้สำหรับ snipe นะครับ สมดุลขึ้นโอเค มาดูแมวนะครับ แมวเล็กก็จะ nerf HP นะครับ HP จาก 800 เหลือ 700 นั่นเองครับ 2 ดาวก็เป็น 1,600 เหลือ 1,400 นะครับ 3,200 เหลือ 2,800 ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับน่าเกลียดเกินไปนะครับสำหรับแมว มาดูอันนี้ adjust นะครับ เพิ่มความสามารถเหรอ adjust เยอะๆแล้วกันนะ ก็จะเป็น siren นะครับ siren โจมตีก็เพิ่ม 70 เป็น 80 นะครับ 140 เป็นโอ้เพิ่มเยอะนะ2ดาวนี้เพิ่มไป 20 damage เลยนะ 140 เป็น 160 3 ดาวไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเพิ่มมาเยอะกว่าเพื่อน เพิ่มไป 40 damage นะครับ 280 เป็น 320 ตีไวขึ้นด้วยนะอ๋อตีไวขึ้นคือตีไวกว่า snipe นะเนี่ย snipe เป็น 1.2 ใช่ไหมครับ แต่ว่า siren เป็น 1 แล้วนะ siren อาจจะมาแบกแทนหรือเปล่า ยังไม่ได้ลองเหมือนกันครับ speed damage ก็จะเพิ่มตามนี้ครับ ไปเพิ่ม 2 ดาว speed damage ลดลงเหรอ กายภาพอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็ลดลง ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไง มัน nerf หรือมัน buff น่าจะเป็นตรงในส่วนนี้อาจจะเป็น nerf นะ ส่วนนี้จะเป็น buff อย่างงี้ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Eclipse Max HP นะครับ เพิ่มจาก 750 เป็น 800 นะครับรอ 1,500 เป็น 1,600 3,000 เป็น 3,200 นะครับ ส่วน damage นะครับ damage มันก็เฉลี่ยนะครับ ตีไม่เท่ากันนั่นเอง damage ลดลง ลดลงนะครับ จาก 60 เป็น 50 120 เป็น 100 240 เป็น 200 นะครับ max ก็ลดลงนะครับ damage มันก็จะตีสมมติเวลาตีก็มันจะประมาณเฉลี่ยว่า 50 ถึง 70 นะครับ ในดาวแรกนะครับ ดาวที่ 2 ก็อาจจะ 100 ถึง 140 ดาวที่ 3 200 ถึง 280 โอเค ก็จบไปแล้วครับกับการปรับสมดุลเกมก็คิดว่าน่าจะสมดุลขึ้นนะครับ เกมก็เล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับทุกคน